บ้านสวนชวนฝันมาแล้วจ้า อี พี นี้นะคะเราก็จะถ่ายตอนดึกและตอนเช้าให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ วันนี้ตอนดึกเนี่ยอีพ่อก็ไปเซเว่นค่ะทุกคนไปซื้อน้ำแข็งซื้อน้ำอัดลมและซื้อขนมนมเนยแล้ววันนี้อีแม่เนี่ยก็อยากจะกินชีสค่ะกับ Parma ham โอ้พระเจ้าไฮโซเหลือเกิน เหมาะกับบ้านสวนเหลือเกินอาหารกูนะคะอีผัวเนี่ยก็เลยจัดการนะคะ หั่นชงหั่นชีสให้ส่วนอีแม่เนี่ยก็ล้างองุ่นค่ะน้องนโนก็อยากกินมากอันเนี้ยเราพกมาจากกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์โอ้ยแป๊บนึงนะขอกินน้ำมะนาวแป๊บนึง โอเคค่ะทุกคนไปต่อจ้ะและนี่ค่ะก็คือเมนูวันนี้ที่อยากกินกระแดะเนอะนี่นะถ้าได้จิบแบบกับเหล้าขาวหรือยาดองนะโอ้อร่อยนะโอเคเดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วนะคะเราจะเอาขึ้นไปกินบนบ้านกับน้องนาโนค่ะเพราะว่าน้องนาโนก็ชอบกินเหมือนกันเดี๋ยวอีพ่อเนี่ยนะคะทำเสร็จแล้วก็จะเอาขึ้นนะคะไปให้น้องนาโนกินบนบ้านค่ะส่วนดิฉันนั้นก็เก็บคงเก็บครัวแล้วก็ปิดฟงปิดไฟนะคะเดินทงเดินทางขึ้นบงขึ้นบ้านไปนงไปนอนอาบนงอาบน้ำแปรงฟงแปรงฟันล้างหน้าล้างหอยนะคะทุกคนเพราะว่าพรุ่งนงพรุ่งนี้ต้องตื่นตีหงตีห้าขึ้นมาลองอังกงอังกอให้ทุกผู้ทุกคนได้ฟงได้ฟังชานงชานั้นวันนงวันนี้ฉันคงฉันขออำรุงอำราไปนงไปนอนแล้วนะจ๊ะเจอกันตอนเช้าค่ะทุกคนจ้า bye bye แอะแอะแอะจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนรอแป๊บหนึ่งสิคะเพราะว่าคลิปเนี่ยมันแค่เริ่มต้นจ้ะความยาวเกือบสิบนาทีจะรีบไปไหนล่ะ ฉันหลับแล้วค่ะแล้วฉันก็ตื่นมาแล้วค่ะทุกคนจ๋าเป็นไง <laughs> อีดอกนอนไปสองวินะคะฮัลโหล morning ค่อยๆแงะประตูนะคะเผื่อใครมาจ้าเอกกูตอนนี้เป็นเวลาประมาณตีห้าค่ะทุกคนจ๋าเวลาดีผีออกเลยทีเดียวนะคะแต่ผีไม่กล้ามาหลอกผีบอกว่าไม่ไหวขี้เกียจฟังเสียงพร้อมยังไม่จ่อปากปะอังกอเหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอเคว้งคว้างสวรรค์สวัยส่องกระจายไปทุกทีระหว่างนี้หลายคนก็งงว่ากูเดินขึ้นเดินลงบ้านทำไมตอนแรกอะเดินมาตั้งกล้องแล้วก็เดินขึ้นไปแล้วก็เดินลงมาค่ะปิดไฟเป็นไงเสือกสารแหน่ตื่นเช้าไงเลยไม่มีใครมาช่วยถ่ายเลยถ่ายเองค่ะตั้งกล้องถ่ายเองทุกมุมบ้านเนี่ยฉากเนี้ยก็เดินมาตั้งกล้องแล้วก็เดินไปนี่ไปเปิดไฟแล้วก็เดินไปที่ครัวแล้วกูก็เดินกลับมาเก็บกล้องแล้วกูก็เดินไปที่ครัววันหนึ่งเดินประมาณ สองแสนเก้าหมื่น ไม่เกินจริงค่ะแต่ว่าใจพร้อมกายพร้อมอีจอยทำได้ชีวิตต้องสู้พอกู้เยอะชิบหายเลยตอนนี้นะคะนี่ท่วมหัวเอาตัวก็รอดอยู่เออเอาโอเคค่ะทุกคนจ๋าตอนนี้ก็ยังฟ้าอึมครึมนะคะป้าหนึ่งว่าประมาณตีสองแต่จริงๆแล้วแกมันจะหกโมงเช้าแล้วเอาดีๆฟ้ายังมืดอยู่เลยอะงงมากอุ้ยจะเช้ากี่โมงกี่ยามเนี่ยฉันก็เลยต้องเปิดไฟอลังช่างเลยค่ะค่าไฟไม่ต้องถามค่ะเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายค่ะเพราะถ้าไม่จ่ายโดนตัดค่ะเปิดแม่งทั้งบ้านแบบนี้เลยค่ะโอ้โห แม่งเอ้ยค่าไฟเดือนนี้กูประมาณสามล้านหกไม่เกินจริงนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าอะไรเรารวยพ่อเป็นท่านขุนแม่เป็นคุณหญิงกูออกมาเป็นไพร่พ่อทิ้งสมบัติไว้ให้พินัยกรรมป่าช้าสามไร่บ้านล้างสิบแปดหลังขายใครงงมากนะอ่ะได้เวลาแปรงฟันล้างหน้าล้างหอยแล้วค่ะเพื่อเตรียมตัวไปทำความสะอาดบ้านนะคะแล้วก็ไลฟ์สดกินกาแฟกาแฟไปเรื่อยไปเปื่อยนะคะทุกคนจ๋าโอ้โหสงสารโสมเหลือเกินหลอดแฟบหมดแล้วค่ะเดี๋ยวเข้ากรุงเทพเข้ากรุงเทพว่ะ นะเข้ากรุงเทพแล้วนะกูเหมือนอยู่สุพรรณมานานนะคะเราก็ต้องเอาพวกผลิตภัณฑ์มาไว้ที่นี่แหละเพราะว่าชุดที่เอามาเนี่ยจะหมดละแกไม่ว่าจะเป็นโสมล้างหน้าคู่หูหน้าใสกันแดดหน้าดงหน้าเด้งนะคะอยู่บ้านสวนใช้กันแดดเปลืองมากเพราะอะไรรู้ป่ะทาแม่งวันละสองรอบอะอากาศมันร้อนมากแกด้วยที่ต้นไม้ใบหญ้ามันก็ไม่ได้เยอะอะเนอะมีแต่ต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวมันก็ไม่ค่อยมีใบอะมันก็ไม่ให้ร่มเงานี่ล่าสุดฉันจะไปถอยไม้ล้อมมาลงสักร้อยต้นเออให้เป็นป่าละโมะไปเลยอีห่านะคะไว้ให้งูเงี้ยวเขี้ยวตะขอมันอยู่จ้ะจะได้ให้ร่มเงาสักทีนะคะนี่โบกครีมต้องโบกเลยนะไม่ได้เรามาอยู่บ้านสวนนะแกต้องโบกครีมเยอะมากเช้าก่อนนอนตบกันแดดจะลงกันแดดนะประมาณวันละสองรอบอะรอบเช้ารอบนึงแล้วก็ตบช่วงระหว่างวันอีกรอบนึงทาทับไปเลยค่ะเพราะว่าแดดมันแรงบางทีมันเอาไม่อยู่เนอะถ้าแดดแรงมากๆอะแล้วก็ช่วงนี้ทำคอนเทนต์กลางแจ้งบ่อยมากกับบ้านสวนนะคะแต่ว่าหน้าก็ยังใสอยู่แล้วก็นอนดึกนอนดึกตื่นเช้าฉันนอนวันละสามชั่วโมงแกแต่หน้าไม่โทรมนี่แล้วก็แบกสัมภาระมาที่ครัวค่ะในกระเป๋านั้นมีอะไรรู้ป่ะมีมือถือสี่เครื่องเอาไว้ไลฟ์สดนะคะเออเป็นรุ่นเก่านะไม่ต้องมาแอบขโมยกูนี่อีดอกนะคะรุ่นเก่าอีห่าเอาไปขายได้เครื่องละเจ็ดร้อยเอาไว้ไลฟ์สดเฉยๆแล้วก็มีที่ชาร์จบงชาร์จแบตเออและนี่ค่ะก็มาเปิดคงเปิดครัวนะคะหน้าตรงหน้าต่างไปค่ะบานผงบานพับแล้วก็เดี๋ยวจะชงกาแฟกาแฟกินในยามเช้าแล้วก็ไลฟ์สดค่ะจะไลฟ์สดทุกวันนะเจอกันได้ประมาณเจ็ดโมงเป็นต้นไปเนี่ยมาเมาส์มอยหอยสังไม่ซื้อครีมไม่เป็นไรนะมาคุยเป็นเพื่อนฉันหน่อยฉันเป็นคนที่ขี้เหงา เอาแต่ตังนะคะแล้วก็ล้างจงล้างจานค่ะทุกคนจ๋าเพราะว่าเมื่อคืนกินไว้แล้วก็ไม่ได้ล้างเนอะเพราะว่าล้างเปี้ยแล้ว <laughs> ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวตื่นชงตื่นเช้ามาล้างจงล้างจานให้สะองสะอาดค่ะกูเป็นอะไรวันนี้คำพ้องเยอะมากค่ะแล้วก็มีคำถามขอตอบคำถามนะคะเพราะคำถามถามเยอะมากว่าทำไมต้องตั้งชื่อว่าบ้านสวนชวนฝันด้วยแกที่ฉันตั้งชื่อว่าบ้านสวนชวนฝันน่ะตอนแรกว่าจะตั้งซ่องเจหวีแต่พอดีว่าที่บ้านสวนมีต้นมะพร้าวเยอะมันไม่ใช่ต้นขนุนไงเราก็เลยแบบเออเป็นบ้านสวนชวนฝันดีกว่าซ่องเจหวีไม่น่าจะเข้านึกออกปะเออที่ตั้งชื่อแบบนี้เพราะว่า แกมันเป็นความฝันของฉันอะตั้งแต่วัยแบบ วัยวัยสาวอะนี่กูก็ไม่ได้แก่นะว่าแบบเอออยากมีบ้านสวนบ้านพักตากอากาศสักหลังนึงเอาไว้ไปฮิวใจเวลาทำงานหนักๆที่กทมเนอะก็ขับรถไปแบบว่าเจอต้นไม้ใส่น้ำสายลมและสองเราอะไรประมาณเนี้ยเออมันก็ชวนฝันไงนึกออกปะอย่าให้ที่อธิบายเยอะเลยอะไรที่เป็นสาระกูจะลิ้นพันกันมึงดูดินะอ่ะไปไปต่อเลยกวาดบ้านค่ะกวาดแม่งตั้งแต่เชียงใหม่อยุธยาค่ะกวาดทั้งวันค่ะนี่จริงๆนะถ้าเลขขึ้นขึ้นที่พื้นบ้านกูแล้วค่ะทั้งกวาดทั้งถูทั้งวันไม่เกินจริงค่ะและนี่ค่ะนี่สว่างคาตาแล้วค่ะแกวันนี้อากาศเย็นสบายมากคือใช้คำว่าหนาวเลยอะน้ำมูกฉันไหลเลยแกแล้วก็ฉันก็ไม่ได้แบบพกเสื้อขนหมามาใส่อะเนอะโอ้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออไอ้ห่าน้ำมูกไหลไม่เกินจริงค่ะวันนี้นะคะด้วยที่มันหนาวเหน็บเย็นมากแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะหนาวอีกกี่วันกี่คืนกี่ปีแต่อยากให้อากาศแบบนี้ตลอดเลยนะมันรู้สึกใจฟูมันรู้สึกแบบมีความสุขมากๆกับแกอะพาพวกแกเนี่ยมาเดินที่แปลงผักหลังบ้านบ้างนะคะว่ามีอะไรก็จะมีแบบว่ามะนงมะนาวนะคะกระพงกะเพรานะคะพริกค่ะนี่พริกออกแล้วคือต้นเล็กมากนะแต่พริกดกเกินแกฉันเก็บไปรอบนึงแล้วนะนี่มันออกอีกแล้วค่ะแต่ด้วยที่เราก็ไม่ได้ทำอาหารเนอะเราก็คงเก็บไปให้พี่สะใภ้นะคะแต่อนาคตมีแผนว่าจะทำกับข้าวค่ะเดี๋ยวขอฝึกก่อนนะเดี๋ยวถ้าทำกับข้าวเป็นนะเจอกันแต่ว่าคิดในใจแล้วแหละเมนูของเราก็คือแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ต้องแดกหรือแดกไม่ได้ก็เททิ้งมีแค่สองอย่างแกคิดสภาพนะฉันปลูกผักใช่ป่ะฉันก็มาเก็บผักในไร่ในสวนของฉันแล้วฉันก็ไปทำกับข้าวกินแล้วก็ถ่ายคลิปถ่าย vlog ให้พวกแกดูหรือไลฟ์สดอ่ะแกต้องใจฟูมีความสุขนึกออกปะแต่ฉันน่ะเหนื่อย <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะทำให้ทุกคนมีความสุขอ่ะฉันก็มีความสุขแล้วฉันเกิดมาเพื่อสร้างความสุขให้ทุกคนต่อให้ตัวเองจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าก็ตามแต่ว่า สู้อยู่แล้วเป็นไงดูเป็นนางเอกทางช่องคลอดมากเลยกูเนี่ยนะคะและนี่ก็คือบรรยากาศสวนหลังบ้านซึ่งพื้นที่ก็เหลือเยอะมากอนาคตต้นไม้แน่นๆแน่นอนผลไม้มาเลยค่ะนะคะสิบแปดชนิดเจอกันมะม่วงมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิวนะ โอ้ยเบื่อตัวเองว่ะอีห่าเอ้ยทำไมสวยขนาดนี้วะเนี่ยเอ้ยนี่ก็มานั่งชิงชงชิงช้าริมน้ำนะคะเพลงนี้ก็ผุดขึ้นมาในหัวเลยฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งหิวหิวแปลกใจเสียจริงปลาแต่ก่อนจะไปปลาไม่กินเหยื่อมึงดูนกค่ะโอ้โหนกบินออกจากรังค่ะมันอาศัยอยู่บนต้นมะพร้าวข้างบ้านฉันเยอะมากค่ะแต่มันไม่อยู่บ้านฉันเลยนะมันน่าจะรำคาญเสียงกูอะนะคะนี่ค่ะแล้วฉันก็เดินนะคะได้เวลาต้องไปปิดฟงปิดไฟแล้วเนอะเพราะว่ามันก็สว่างขนาดนี้แล้วนะคะถ้าเปิดไฟอยู่เนี่ยนะคะก็อาจจะโดนผัวด่าได้ถ้าผัวตื่นนะคะอีจอยเปิดไฟทำไมเฮ้ยมันเปลืองอะไรประมาณนี้อ่ะไปปิดไฟก่อนค่ะทุกคนจ๋าตั้งกล้องไกลมากแล้วกูก็ต้องเดินมาเก็บกล้อง ชีวิตน่าสงสารเนอะน่าสงสารเหลือเกินเธอเดินเก็บกล้อง ใครๆได้ดูว่าเธอนั้นอดทน จะมีใครรู้ความจริงสิ่งที่อยู่หลังกล้องท้อแท้แต่ก็สู้สุดใจ แกแกแกจะเล่าให้ฟังว่ามุมเนี้ยเป็นมุมแบบ signature layer custom ของบ้านเลยนะเป็นมุมที่ถ่ายรูปสวยที่สุดแล้วค่ะเป็นมุมแบบเป็นจุดเช็คอินของบ้านที่ใครมาก็ต้องมาถ่ายตรงนี้ใครมาจะไม่มีใครมาเลยนอกจากครอบครัวกู <laughs> และนี่ก็คือธุรกิจในอนาคตค่ะซุ้มยาดองฝากอุดหนุนด้วยนะคะมีมากระทืบโลงแล้วก็ผัวกระทืบมึงอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะและนี่ก็คือมุมเปของเรานะคะเราพยายามนะคะจะเก็บรายละเอียดทุกมุมบ้านให้ทุกคนได้ดูกันนะคะนี่ฉันชิลมากเลยมุมนี้ฉันชอบมากแต่ว่านั่งได้ช่วงเช้านะช่วงแบบว่าหลังเที่ยงไปแล้วก็จะรอนิดนึงค่ะทุกคนจ๋านี่แล้วนี่ค่ะพระอาทิตย์นะคะเริ่มขึ้นแล้วแดดส่องฟ้าเป็นสัญญาวันใหม่พวกเราแจ่มใสมาน้องที่ออกจากเออแล้วก็ไลฟ์สดค่ะเมาท์มอยไปเรื่อยเปื่อยทางช่องฟีดช่องคอช่องลมช่องส่องผีใครเหงาก็มาคุยกับจอยได้เจ็ดโมงเป็นต้นไปค่ะและนี่ค่ะผลผลิตนะคะมะยงชิดที่บ้านสวนออกดอกแล้วแกอันนี้คือต้นอะไรวะใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยเงาะป่ะหรือชมพู่หรืออะไรวะมันจะเป็นขนๆด้วยอะแกดูใกล้ๆเนี่ยมันคือมันคือผลไม้ป่ะวะเอ้ยใครรู้ก็บอกหน่อยไม่รู้ว่าต้นอะไรเหมือนกันนะอืมแต่อันนี้คือมะม่วงแต่มะม่วงอะไรก็ไม่รู้นะออกมาก็แดกหมดอะนะจ๊ะนี่ผลผลิตเริ่มแบบออกดอกออกผลนะ happy ค่ะส่วนมะพร้าวนั้นเก็บกินหลายรอบแล้วค่ะทุกคนและนี่ก็คือบรรยากาศหลังบ้านของเราซึ่งอนาคตนะคะจะเป็นแปลงผักแปลงผลไม้และแปลงดอกไม้ในอนาคตซึ่งเร็วๆนี้ค่ะเจอกันแน่นอนค่ะและจอยก็สั่งเฟอร์นิเจอร์มาลงบ้านอีกแล้วนะเออตื่นเต้นอีห่าแล้วรอดูคลิปต่อไปเลยจ้า